คลิปนี้เป็นคลิปที่ผมอัดไว้ในวันที่ หนึ่ง ตุลาคม จะเป็นยังไง ไปรับชมกันเลยครับผม สวัสดีครับทุกคน อยู่ผมนายเกือบสุขนะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม The Battle Cat นั่นเองครับผม วันนี้นะครับ ก็มีกาชาใหม่เข้ามาครับ คือกาชา SUPERFEST นั่นเองครับผม ไม่ชักช้าเสียเวลานะครับ เราก็ไปเริ่มเปิดกันเลยนะครับ ผมก็จะเปิดด้วยบัตรทองก่อนนะครับ อ่า มาเริ่มตัวแรกกันเลยนะครับ ว่าเราจะได้ตัวอะไรนะครับ โอเคครับผม ตัวนี้ผมมีแล้วนะครับคุณผู้ชม แบบตัวแรกก็ออกโอเวอร์เลยนะครับ เหมือนจะเป็นลางโชคดีครับ แต่ว่าตัวนี้ตัวซ้ำนะครับคุณผู้ชม เราก็มาเริ่มเปิดกันต่อเลยนะครับ ใน เจ็ดร้อยห้าสิบ กระป๋องแมวนะครับ ดูซิว่าเราจะได้ตัวอะไรบ้างนะครับ อ่า อ่า ตัวนี้ผมมีแล้วนะครับคุณผู้ชม ก็เป็น Fencer Cat นะครับ อ่า เก่งกับเอเลี่ยนนะครับผม โอเค อ่า ตัวนี้ผมก็มีแล้วเช่นกันนะครับ Weightlifter Cat นะครับ อ่า ตัวนี้ผมก็มีแล้วนะครับ Nymph Cat นะฮะ โอ้โห ดูเหมือนว่าเราจะได้ตัวซ้ำเยอะมากเลยนะครับคุณผู้ชม นี่ประมาณ ห้า ครั้งนะครับ หก ครั้งนะฮะ อือหือ อืม เอาอีก เอาอีก อ่ะ มาเอาอีก เยอะๆ โอ้โห มันตีครั้งแรกเราไม่ได้อะไรเลยนะครับคุณผู้ชม เราก็ไปเปิดต่อแบบใช้บัตรทองนะครับ ครั้งที่หนึ่งนะฮะ อ่า โอ้โห ตัวซ้ำอีกแล้วนะครับคุณผู้ชม เอาตัวใหม่บ้างเพื่อน เอาตัวใหม่บ้างนะฮะ ก็เป็นตัวที่ อ่า อูเบอร์นะครับ อยากได้สักตัวนะครับคุณผู้ชม อืม ตัวนี้ผมก็มีแล้วนะครับ ก็เหลือ สาม บัตรทองสุดท้ายนะครับ ดูว่าเราจะได้ตัวอะไร โอเคครับผม อืม ตัวนี้ผมก็ได้แล้วนะครับคุณผู้ชม โอ้ย จะไม่ออกจริงดิ นะครับ ก็เป็นกาชาไม่การันตีนะครับ จะเป็นกาชาเพิ่มโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับผม ถ้าหากว่าเราโชคดีนะครับ เราก็จะได้ Uber หนึ่งถึงสอง ตัวเลยนะครับผม อ่า โอ้โห ดูเหมือนว่าลางไม่ดีแล้วนะครับคุณผู้ชม อืม โอ้โห เฮ้อ เจ็บนะฮะคุณผู้ชม โอเคครับผม เหมือนว่าจะลดราคานะครับ เราก็ซุ้ม สามสิบ อาหารแมวเลยนะครับ โอเคครับผม จะได้ตัวได้ อืม Logger Cat นะฮะ ผมก็มีแล้วนะฮะคุณผู้ชม เราก็ไปเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะครับคุณผู้ชม เราก็ไปสุ่มสล็อตเองครับผม ก็ครั้งแรกจะเหมือนเดิมนะครับ ได้ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับ อาหารแมวนั่นเองครับผม เราก็จะมาลุ้นอีกครั้งนะครับว่าเราจะได้อาหารแมวเท่าไหร่นะครับคุณผู้ชม โอเค เราก็หมุนคันโยกไปเลยนะครับ อ่า เจ็ด เจ็ด อะไรเอ่ยนะ อะไรเอ่ย ได้ อ๋อ ไททันนะครับ ต่อยแตงโมนะครับคุณผู้ชม ดูซิว่าเราจะได้เท่าไหร่นะครับ อ่า ได้เท่าไหร่เอ่ย ได้เท่าไหร่เอ่ย หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม นะครับคุณผู้ชม ก็รวมกันก็จะได้ เก้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ก็ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม อ่า ต้องใช้เวลาเก็บมากนะครับ สำหรับอาหารแมวจำนวนเท่านี้นะครับคุณผู้ชม โอเคครับผม เราก็สุ่มสล็อตแล้ว เราก็ไปสุ่มครั้งสุดท้ายต่อนะครับ ผมก็หวังลึกๆนะครับว่าจะได้ Uber สักหนึ่งตัวนะครับคุณผู้ชม Surfer Cat นะครับ อ่า เกี่ยวกับเอเลี่ยน Viking Cat นะครับ Archer Cat Witch Cat Viking Cat แล้ว โอ้โห ไม่ออกจริงดิ ไม่ออกจริงดิ โอ้โห เฮ้อโอ้โอ้ได้แล้วนะครับคุณผู้ชม Uber Super Rare เจ้าโบล่านะครับ หรือว่าบาซิบอนนะครับ อ่า หรือว่าลิซาดอนนั่นเองครับผม ผมก็จะเรียกว่าลิซาดอนนะ อ่า ไม่ใช่สิ บาซิบอนนะครับ ผมชอบเรียกว่าบาซิบอนนะครับคุณผู้ชม ก็รอบนี้เนี่ยผมก็ได้ตัวที่อยากได้นะครับคุณผู้ชม เจ้าบาซิบอนนั่นเองครับผม เพราะว่าผมมาจนในด่าน อ่า Cat of Cosmo นะครับ อ่า เราก็มาสรุปรวบยอดกันนะครับ ว่าเราได้ตัวอะไรกันบ้างนะครับ อ่า ได้ Uber ถึงสองตัวนะครับคุณผู้ชม อ่า เป็นทันเดีย แล้วก็เจ้าตัวโบรานะครับ หรือบาซิบอนนั่นเองครับผม อ่า ผมคิดว่ารอบนี้เนี่ย ถือว่าผมไม่เกลือนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยผมอยากได้มากๆเลยนะครับ เป็นตัวที่เหมาะมากๆนะครับ ที่จะเอาไปเล่นในด่าน Cat of Cosmo นะครับผม ก็นะครับ ขอขอบคุณผู้ชมนะครับ ทุกท่านที่รับชมจนมาจบคลิปนะครับ สำหรับวันนี้ต้องพอแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย ไปแล้วจ้า